สวัสดีจ้า อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานมาแล้ว มื้อนี้มาครบทีมพร้อมทีมงาน คุณพ่อชาญกับเชฟแซมนะคะ วันนี้พาพ่อ
พระอาจารย์ยนต์บอก
มาทำบุญที่วัดหนองระกำนะคะ จังหวัดระยองจ้าพี่น้องจ้าเมื่อมีเวลาก็พาครอบครัวมาสะสมบุญนะคะ มื้อนี้เป็นวันงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตจ้าพี่น้องมาเลยค่ะ พี่น้องพ่อแม่เฮาอายุเพิ่มขึ้นทุกวัน อายุเริ่มแก่เฒ่าขึ้นทุกวัน ส่วนเราเป็นลูก เราก็เริ่มมีอายุที่มากขึ้น ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมพาพ่อ แม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปทำบุญสะสมบุญบารมีกันเยอะๆนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ในยามแก่เฒ่า อย่าลืมพาพ่อพาแม่ไปทำบุญกันเยอะๆนะคะ พ่อชาญเลาก็สินำผ้าเจ็ดสีไปผูกที่ช่อฟ้าล่ะจ้ะ อันนี้เชฟแซมเลาก็ผูกสูงสุดของช่อฟ้าเลยจ้ะ ช่อฟ้าที่เชฟแซมเลาผูกนี่ เพิ่นสิเอาขึ้นมื้อนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตนำบุญมาฝากพี่น้องฝากน้องเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเชฟแซมเลาก็สิเป็นคนมาถ่ายวิดีโอคลิปให้อุ๋งอิ๋ง ได้ให้พี่ให้น้องได้รับชมล่ะค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็นำอ่าแผ่นทองหรือว่าแผ่นที่เอามาติดลูกนิมิตน่ะค่ะ ลูกนิมิตมีเก้าลูกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นช่อฟ้าจ้ะ คุณพ่อชาญเลาก็เอาฝ้ายเจ็ดสีไปผูกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือคุณพ่อยืนรออยู่ข้างนอกเนาะ ก็สิเป็นสุดท้ายที่อุ๋งอิ๋งมาติดล่ะจ้ะ อ่า ปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดหนองระกำจ้ะ นี่คุณพ่อใกล้สิเสร็จแล้ว อ่า พ่อชาญบอกว่าอยากมาทำบุญจ้ะ อุ๋งอิ๋งก็เลยพาพ่อมาทำบุญสะสมบุญบารมี ยามแก่เฒ่าก็มีโอกาสมีเวลาไปหาทำบุญสะสมบุญบารมีกันหลายๆเด้อพี่น้อง สิได้เอาไปใช้ยามจำเป็นจ้า อุ๋งอิ๋งก็ได้เก็บบรรยากาศในบริเวณวัด แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไปทำบุญร่วมกันกับอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้ปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากลับมาถ่ายวิดีโอคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นบุญอีหลีพี่น้อง บุญใหญ่ค่ะ ที่ได้มาปิดทองฝังลูกนิมิต และยกช่อฟ้านำเพิ่นจ้า จุดนี้เป็นสะพานเงินเด้อจ้าพี่น้อง เชฟแซมกับพ่อก็พากันนำเงินหรือว่านำปัจจุปัจจัยไปบริจาคนำเพิ่นล่ะค่ะ คุณพ่อเลาก็รอแม็กจ้ะ พู้นค่ะ ขึ้นไปฮอดช่อฟ้าพู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สาธุ สาธุ สาธุเนาะ ได้มาทำบุญนำเพิ่น หลังจากนั้นเชฟแซมก็บ่รอช้าจ้ะ เลาบอกว่าเลาอยากไปสอยดาวพะนะพี่น้อง มาเบิ่งว่าเชฟแซมได้อิหยังแหน่
ครับใครล้วงเข้ามาแล้วนะครับโน่นพนักงานถือพัดอยู่ด้านโน้นนะครับว่างเว้นอยู่ นะครับไปส่งเบอร์ให้เลยนะครับได้เบอร์ไปแล้วพนักงานหนีบบัตรหนีบตั๋วให้แล้วไปส่งให้เลยนะครับวันว่างเว้นนะครับจะหยิบของขวัญของรางวัลให้ นะครับก็เรียนเชิญ นะครับช่วงนี้เริ่มทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับหมุนเวียนกันไปนะครับเวลายังสมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆนะครับ